ยะมั่ว ครัวอิหยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะทำน้ำพริกปลาร้าแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นก็นำพริกหนุ่มนะคะ มาจี่ก่อนนะคะ ให้เกรียมๆเลยค่ะ ก็จะใช้จี่แบบเตาแก๊สนะคะ ก็ค่อยๆจี่ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะ จี่เสร็จแล้วก็จะนำหอมแดงกับกระเทียมมาจี่ต่อนะคะ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆ ค่อยๆจี่ไปนะคะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะคะ อันนี้ก็จี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาก็จี่พริกขี้หนูนิดนึงนะคะ เพื่อความเผ็ดนะคะ เราก็จะมาขูดพริกขี้หนูกระเทียมหอมแดงอะไรออกให้หมดนะคะ อันนี้ก็ขูดพริกหนุ่มเอาสีดำๆออกให้หมดนะคะ อันนี้เราก็จะมาทำการตำกันเลยค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วยผงชูรสกับปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ